ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างใหม่กับช่างหนูนะครับ นี่นำเสนอทางการ ซ่อมพัดลม พัดลมเนี่ยพัดลมน่าจะเป็นพัดลมแอร์เนาะเอ้ยนี่ mark ไว้ปะเนี่ยฝั่งไหนฝั่งไหน
มาร์ค ไม่เห็นเลยนะขีดด้วยเส้นมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกนนี่อยู่ฝั่งไหน
แกนเหรอ
เออ
มันมีรูอยู่ไงทำไมเนี่ยอืม อันนี้ออกข้างหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่แกนแกนโรเตอร์เนี่ยมันออกฝั่งขวาฝั่งซ้าย
นี่
ฝั่งนี้นะ
อืม
อ่านี่ก็ถอดมาแล้วนะครับ เอ่อมอเตอร์พอดีมีปัญหาเสียงดังนะฮะให้มาให้ดูอาการนิดนึง พอดีว่าก่อนถอดเนี่ยฮะเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวคลิปล็อกเนี่ยจะหลุดมาด้านในด้านด้านในเนี่ยนะฮะบี้แล้วก็เนี่ย โดน stator เนาะ
อืมเนี่ยถู
อืม อ่า
ลูกปืน
ปรากฏว่าเบียดเบียดเบียดแล้วก็ทำให้มันมีเสียงดัง แล้วก็ปรากฏว่าลูกปืน ลูกปืน ตัวนี้ ของ เอ็น เอส เค Japan เนาะ หกสองศูนย์ หกสองศูนย์หนึ่ง Z นะครับน่าจะหนึ่ง Z เนาะ
อืม
อืมหนึ่ง Z นะครับเนี่ย
ชัดเจนชัดเจน
หมุน มีเสียงดังนะครับ อันนี้เราก็มีตัวใหม่ ตัวใหม่นะครับอาจจะเก็บไว้นานนิดนึง เดี๋ยวจะลองใส่เข้าไป คือมีปัญหาเรื่องเสียงดังนะครับเสียงดัง ก่อนใส่ตอนนี้ต้องขัดแกนกันนะแกนต้องขัดกันตอนนี้ก็ตอนที่เราต่อนะจะมีบี้ ต่างๆขัดกัน ไม่ขัดนี่ลำบากนะครับเวลาใส่ ขัดแกนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกัน น่าจะเป็นของแอร์นะ แอร์หรือพัดลมไม่แน่ใจ เดี๋ยวแล้วเป็นพัดลม แอร์หรือพัด
แกนทำไมแกนมันยาว
ไม่แน่ใจแอร์เป็นของแอร์หรือเป็นของไอ้พัดลมไอ้น้ำป่ะไม่แน่ใจ ให้ดูลื่นนะครับแล้วก็ หยดน้ำมันนะ ครับ ให้มันทำง่ายๆนะครับ มันคอมแอร์นะเนี่ย แล้วก็ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นคราบนะครับ คราบสนิมนิดนึง เดี๋ยวมอเตอร์จะมีปัญหานะครับนี่ เป็นน้องนิมน้องสนิมก็มีปัญหาอีก เป็นสนิมจับหรือว่าเป็นที่เบียดหรือเปล่าแล้วนะครับ โอเค เช็ดด้วยน้ำมันอีกทีนะฮะ มันนิ่งๆหน่อย ตัวนี้ปืนก็เลื่อนขึ้นมานะตอนเคาะนะ ขอให้เข้าเบ้าก่อน โอเค
เสียงดังนะเสียงดัง
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
<laughs> อ่านั้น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 
หยุดก่อนหยุดก่อนนะ เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ตอกเนาะ บ่าล็อกมัน เดี๋ยวเราขัดอีกทีนะครับ ปืนไม่เข้านะ โอเคปืนใหม่ ดูกันเข้าได้ปะ
อือหือ
เข้ายากอยู่นะเนี่ย ต้องหมุนนะ หาไอ้บล็อกตอก แกน ก็สี่หุ่น ถึงเบ้าหน่อย ตอกลูกปืนเข้านะ ตาตามจับเดต้า จับไว้จับไว้ต่อ
ออกมือผมนะ
อืม โดนแน่นอนต้าไม่ต้องกลัว
อืมอืม
ต้องแรงๆนะครับ ตอกไปหมุนไปนะครับ อืม เกือบไปต้า
เอาแล้ว เข้าแล้วถ่ายหน้าป่ะต้า
ต้าหน้าเสียแล้วโอเค เสมอนะครับ
ไม่ถ่ายหน้าถ่ายปากได้ป่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวนะตัวนี้เข้าแล้วเหลือฝั่งนี้ จะเบียดไหมเนี่ยไม่น่าเบียดนะ โอเคฝั่งนี้นะครับ จะมีร่องอยู่เมื่อกี้มันจะดันไม่เคาะกลับแล้ว ตัวนี้ต้องลงล็อกนะครับ พอดีมั้ง จับต้าจับ อืม อืมตัวนี้ชักจะหลวมๆนะแต่มีตัวดันอยู่ฮะฝั่งนี้
อืม
ตรงหน้ามีตัวดัน
อืมมีมีตัวไอ้เนี่ย
ติด
จะมีบ่า
อืม
เออ
บ่านี่นะ
อืม
พอดีช่างโนกับตาคนถอดนะฮะช่างแมวเป็นคนสาธิต ทีหลังอีกที
อย่าว่าช่างนูถอดผมเนี่ยเป็นคนถอดคนเดียวเลย
นี่
กี่โมงยตา
อ่ะฝั่งไหนสรุป
อ้าวผมถอดตัวเอง
ไอ้ไอ้ก้านยาวอ่ะอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งที่มีสายมอเตอร์นี่ฝั่งนี้
อ่า
อืม
อ่าถูกต้อง
เออไอ้ ไอ้ตูดตูดนี่มันอยู่ฝั่งนี้
อ่าเดี๋ยวถูกฝั่งเลยนะเดี๋ยวเขาไปใส่งานเข้าโอเค อ่าอย่างนี้นะ
เออ
นี่นะ
ก็คือผมตอกดันมาข้างหน้า
ฝั่งนี้มีมีรองไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
มีแค่นั้น
อ่าใส่เข้าไปนะ นี่นะ
อืม
ไม่มีแหวนรองนะฝั่งนี้
ไม่มีไม่มี
อืม ฝั่งนี้มีริม
มีนั่นรองข้างล่าง
มีรองลูกปืนเนาะ
มี นั่นแหละตัวนั้น
อืม นี่นะแหวน
มันก็มีทั้งสองทั้งสองฝั่งแหละ
อ้าวไหน
มันอยู่มันอยู่ข้างในเนี่ย
อันนั้นเป็นฝั่งนั้นเป็นพลาสติกไม่ใช่เหรอ เป็นกระดาษไม่ใช่เหรอ
ดูดิ
เป็นกระดาษ
เนี่ย
เป็นกระดาษนี่นี่นะ
เออเป็นกระดาษ
มีอันเดียวใช่ไหม
อืมมีแค่นั้น
อ่า
อันเดียวแหละ
เออเดี๋ยวลองนะครับลอง ลองอีกทีนะครับ อืมนี่ก่อนระวังลวด
เสียบหน้าเขา
อ๋อโทษทีครับผิดด้านนะครับเดี๋ยวต้องใส่ทางนี้ก่อน
อืม
เพราะว่าฝั่งนี้มันสั้น
เห็นไหม อ่าผมยังได้บอกเลย
อืม
โอ้
เก่งว่าตา
สา สาธิตต้าสาธิต
ว่าแล้วมันซ่อมพัดลมโคตรเก่งเลย
อืม พังทุกตัว
มันมีพังทุกตัว
อืมนะครับค่อยๆใส่นะครับระวังลวด ค่อยๆเลื่อนสายเข้า
มีมีมีมามีมา
ไหนมาขีดไว้ไหน
นี่นี่มีขีดนี่
อ่ามีมาขีดไว้นะครับรอบครอบนะครับ มาขีดไปแล้วนะครับ อืม
ค้อนค้อนอ่ะ
อืม พอธรรมต้ากดก็เข้าแล้วครับ อืม
ขัน
กดเข้าครับ เออ แคปก็ไม่มีมาเนาะ
อะไร
อืม
แอบไม่มี
อืม อันนี้เขาบอกแคปกี่ไมโครเลยบอกไหม
หกไมโคร
อืม
หก
อ๋อนี่แคปเขามีบอกนะ หกไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ
อืมอืมนิ่งๆก่อน
อืม อืมตัวนี้ร้อยวัตต์ อ๋อนี่มีล็อกแกนนะ
มีมี หัวท้ายด้วย
อืม อ๋อมีล็อกหัวท้ายมีริมล็อกนะครับ อืมทีมปังจบไม่มีอะต้า
นี่ใช้อันนี้แหละกดลงก็ลงแล้ว
อืม อืม
อันนี้ใครเนี่ย
อืมกดเข้าไปกดเข้าไป
ต้าไง
อ้าวไม่ลงอะต้า
โอ้
ครีมจับปลายแล้วกดดันไปสิตรงๆเฉย ใส่อะไรยากเย็นขนาดนั้นจับอย่างนี้นี่
นี่ทำแบบนี้
น่ะ
เดี๋ยวสิ
หลุยเห็นไหมหลุย
จะหลุยไปนะจับผิดท่าต้าจับนี้
ไม่หรอกผมหนีบหนีบชิดเกิน
อืม
หนีบเข้าเกิน หนีบเข้าเยอะเกิน
อื้อหือมันกดขนาดนี้
ก็บอกหนีบเข้าเยอะเกินไง
อืม
เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมงัดดีดไปนู่น
อืม ตัวนี้ก็มีล็อกนี่นะ เอาลองหมุนก่อนมีเสียงไหม ลื่นไหลนะครับ
ปืนเลยติด
ไหลยางยังไม่ได้กดมันต้องกดนี่ สายนี่ตรงไหมเนี่ย
ตรงนี้
สายมันพับปะเนี่ย เหมือนสายมันพับอยู่นะ
สายมันก็เป็นขดลวดงั้นเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่สายมันพับพับไม่ได้
เดี๋ยวขาด
ก็ควรระวังสายย้ายพับนะครับ อืม อืม โอเคหมุนตรงตำแหน่ง อืม เอา เดี๋ยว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 
เลื่อนไหลเลื่อนไหลเลื่อนไหล
หมุนตรงก่อนโอเคเอาขันล็อก
เลื่อนไหลเลื่อนไหล
กดมาให้กัน
เหยียบตีน
อ่า Data
หาเรื่องหาเรื่องฮะหาเรื่องฮะ
ให้ถ่ายหน้าไหม
ไม่ไม่ไม่อย่าถ่ายหน้า
ต้องหรอก เจ้าหนี้เยอะอย่าไปถ่ายหน้า
พูดเข้ากล้องเจ้านี่ผมมีที่ไหนแล้วครับ
อืม
ก็กล้าๆหน่อย
อืม
ใช่ เดี๋ยวครับ ผัวมาถามเอาแอร์อย่างงู้นแอร์อย่างงี้ตู้เย็นงู้นตู้เย็นงี้ไปไม่เป็นดีอ่ะ
อืม อืม
ดูดิตา
ไอเรื่องพัดลมไม่ต้องมาถามง่ายนิดเดียว
นี่
ง่ายกว่าหาซื้อกล้วยตามตลาดอีก
อืมเอาเขาอยู่กันเขาอยู่กัน จะลองก่อน
ให้ตามันลอง
ยาเลย ถูกตัวไหมต้า
ครับ
ไม่ใช่รูนี่เหรอเล็กๆนี่เหรอ ฮะใช่เหรอรูใหญ่อะ
นี่เลย
อันเล็กไม่ใช่เหรอ
อืม
อันใหญ่มันรูยึดพัดลมเขาเหรอ
อืมเออจ๋า
เอาให้แน่นะเว้ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
อืมโทษทีโทษที รีบจัด
บอกเดี๋ยวก็ครีมจับเอาพออยู่กัน
เดี๋ยวดิก็ขันพออยู่นี่ไงขันให้มันแนบ
น็อตมันเป็น
อืม
ชิดนี่ไง
สนิมเลย
อืม รูใหญ่นี่เป็นรูรูยึด รูมอเตอร์นี่รูเล็กรูเล็ก ของแอร์นะเนี่ย มอเตอร์แอร์ conditioner นะ ของแอร์นะ
รีโมท
Single phase นะครับ ซี พี โอ
เดี๋ยวมันต้องมีแหวนรองอีกอันนึงสิ
ศูนย์จุดแปด อ่าเวลาไหนล่ะ
ไม่รู้อันเล็กๆอ่ะช่างรู้เป็นคนถอดเนี่ยอันเนี้ย ตัวนี้แหละเนี่ยตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหนก็ได้ เออ
ได้มีแหวน เออนี่ไง
ไม่รู้ว่า ฝั่งนี้เดี๋ยวยึดฝั่งนี้เนี่ย
ฝั่งไหนอ่ะ
ยึดฝั่งไหน
ก็ถูกแล้วเนี่ย
อยู่ท่านี้เหรอ
เออ อยู่ประมาณนี้แหละ
อืมอืมเอาใส่ไปใส่ไป โอเค อ่ะต่อมามาเช็ค นี่อีกที ตัวนี้จะมีขั้วต่อ C แล้วเนาะ สีส้มกับสีแดงนะครับรุ่นนี้ แอร์ไม่ไม่แน่ใจรุ่นไหนนะครับ แต่ว่ามี ประมาณนี้สีขาว ขาวนี่ ขาวกับส้มนะครับต่อถึงกันนะครับ orange เป็นสตาร์ทนะครับขาวกับส้ม ขาวกับส้ม เดี๋ยวเขาวัดดูกัน วัดโอห์มนิดนึงนะครับตอนที่เราถอดมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ลองคูณหนึ่งแล้วกัน ตั้งนิดนึงขาว ขาวกับส้ม ขาวกับส้มนี่ถึงกันนะครับโอเค ขาวส้มถึงกัน สีอะไรสี ดำนี่ไฮนะครับ น้ำเงินบู เบอร์สอง yellow เบอร์ low เบอร์หนึ่งใช่ป่ะหนึ่ง low อ่ะ ขาวก็เหลืองนะครับ ประมาณนั้นนะ สองร้อยโอห์ม ขาวน้ำเงิน ประมาณอ่าร้อยสิบโอห์ม แล้วก็ขาว ขาวกับดำเบอร์สามก็คือประมาณ ร้อยโอห์มเนี่ย ร้อยโอห์มเนาะโอห์มน้อย แล้วก็เช็ครั่วนะครับ สิบ เค นะครับ วัดมอเตอร์ตัวไหนก็ได้ลงกาวนะครับ ดูว่าที่เราประกอบรั่วไหมนะครับ เดี๋ยวเผื่อดูดลูกค้านะครับไม่รั่วนะครับ โอเค ไหน C อยู่ไหนครับ C start test กันเมื่อกี้ อืมเดี๋ยวค่าเท่าไหร่นะ
มาบวกกันเมื่อกี้
หกไมโครอ่ะค่าค่าต่ำๆก็ได้ครับเรามันไม่มีโหลดครับ
อืม
อ่ะใช้ค่าต่ำๆก็ได้ถ้ามี อะไร
สี่สูงสุด
หืม ไหน สี่ไมโครไหน เอาไมโครเยอะๆหน่อย สองไมโครหนึ่งจุดห้า ว่านี่ก็ได้นะอ่ะ สองไมโครก็ได้อ่ะนี่
โอ้โหอ่ะ
สองไมโครก็ได้นะครับ เราไม่มีโหลดอยู่แล้วไงมันน่าจะสตาร์ทได้ ไม่มีความหนัก หน่วงอะไรนะครับ ต่อแคปเข้าไปครับเสียบ สายไฟประคีบ แล้วก็ คีบกับสีนี่นะฮะ โดนไหมเนี่ยสีขาวเนี่ย ถึงไหม
ถึงเมื่อกี้นี่เหมือนกันแหละ
เนี่ย อืมลอง ลองกับเบอร์เบอร์สามเหมือนกันเบอร์สีดำนะครับ สีดำกับสีขาวแล้วกัน อืมลองแค่เบอร์เดียวนะครับ ไม่สะดวกในการคีบ เท่าไหร่ ดูสิติดไหม วัดโอห์มด้วยกัน ไม่ขึ้นเลย แนวสายไม่ไม่โดนนะครับ ต้องกดกดหน่อยอีก
เอาเข้าไป
อืม โอ้โห ลำบากลำบาก อ่ะนี่เลย อ่าในเดียว มันกดสุดๆแล้วมั้ง
เฮ้ยช่างงูยังทำได้
น้องช่างแมวก็ทำได้วัดให้มันขึ้นก่อนต้า
ช่างงูไม่ได้วัดเลยเสียบเลย ติดเฉย
มันไม่ติดอะต้า วนหน่อยแล้วมั้ง อืม ไม่ติดใช่ไหมเนี่ย
หืม
กดกดดิต้า
มันเก่งเลย
อ่ะ เราคีบแล้วก็โอมขึ้นแล้วนะครับ อย่ารุนแรงมันจะหลุดนะครับ เราก็จะเสียบปลั๊กเลยนะครับ
เออ
จับมอเตอร์ไว้นะครับ หรือออก โอเคครับ จับต้องไม่หยุดนะครับ
ยังเสียงดังอยู่
เริ่มดัง
มันจะดังไหม เมื่อกี้มันดังกว่านี้ไหม
ดังกว่านี้เยอะ
ดังเยอะเลย
อ๋อดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะ
ยังยึดน็อต
นะ
เนี่ยเสียงดังแล้ว
ตัวนี้ยังไม่มีไม่ได้ใส่ใบพัดมันมั้ง
นะครับ
ไม่มีตัวถ่วง ไม่มีตัวถ่วงน้ำหนักไง
รอบแรกที่มันดังดังกวกอากกวกอาก
อืม
ดังเหมือนหนูเหมือนหนูเกลียดหนู
โอเค นี่จะโอเคครับตัวนี้ยังไม่มีใส่โบใส่อะไรเข้านะครับไม่ได้มีตัวถ่วงน้ำหนักเพราะว่าจะดังนี่แหวน อะไรต่างๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็รุ่นนี้ก็เป็นลูกปืน หกสองศูนย์ หกสองศูนย์หนึ่งเนาะ หกสองศูนย์หนึ่ง แซด นะครับโอเคนี่ก็ขอจบแนวทางการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ พัดลมน่าจะเป็นของ ไม่แน่ใจน่าเป็นของแอร์นะครับของแอร์น่าจะเป็นคอยล์เย็นนะของรุ่นไหนไม่แน่ใจก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเกาไม้ในการที่จะเปลี่ยนลูกปืนให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับแต่ก็เทพัดลมนะครับ
อย่าลืมกด
นี่ก็ช่วยกดติดตามกด subscribe ทาง YouTube นะครับสู้ๆครับ
ติดตาม subscribe ให้ช่างนะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปอีก
ต่างตรงนี้